สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำ Ginger shot นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ อ่า วันนี้เราจะใช้ผลไม้เป็นตัวสับปะรดนะคะ นี่จะเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นขิงนะคะ ขิงก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้แบบรสเผ็ดของขิงมากเราก็อาจจะเพิ่มตัวผลไม้เข้าไปเยอะหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็นี่จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาวก็ปอกเปลือกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวขมิ้นนะคะ ขมิ้นนี่ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าขมิ้นเขาแบบว่า เอ่อ เวลาที่เราเขามาใช้นะคะ เวลาเขาจะมีสีเหลืองนะคะ สีเหลืองออกมาแล้วแบบเขาจะสีเขาค่อนข้างจะเข้มนะคะ เวลามันโดนภาชนะโดนอะไรเขาก็จะสีเขาจะติดค่ะ ก็จะอันนี้นิดนึงนะ แต่ไม่ใส่ขมิ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าขมิ้นก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์นะคะ เราว่าใส่ก็ดีนะคะ ใส่นิดเดียวมันต้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในโถปั่นนะคะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปปั่นนะคะ ก็นี่ค่ะ ปั่นแป๊บก็ปั่นไปให้มันเขาละเอียดก็ได้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ใส่น้ำไม่ได้เยอะเนาะ กากเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเขาน่าจะกินยากมากๆเลยนะคะ นี่เราคั้นเอาแต่น้ำมากินดีกว่านะคะ ก็คั้นเขานะคะ เอาแต่น้ำออกมานะคะ ก็จะได้สีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ทำได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ นี่กินแค่ครั้งละหนึ่งช็อตก็พอแล้วนะคะ